คุณนางฟ้าขา ลองโยนลงไปในแปลงผักดิ ขึ้นไหม ว้าย
โยนไปได้แปลงผักแล้วไปไง
อุ๊ยตายแล้วทำไมเธอถึงได้เชิญฉันในเก็บแปลงผักแบบนี้ล่ะเนี่ย
โอ้โหมีประเด็นแป๊บ
ดีกว่าห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ ไหนขอคุยหน่อยสิโอ้สวัสดีจ้ามาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ อยากได้ไม้ครึ่งสแต็กเหรอหรือยังไงวะ
ไม่รู้แต่
เดี๋ยวเราลองเอาไม้ให้เขา
ไม้ครึ่งสแต็กเลยเหรอเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะออกเดินทางไปเพื่อจะขุดหาไอ้นั่นต่อไป
ดีมากเลยจ้า เอาไม้นี่แหละมาให้ฉันนะ เดี๋ยวฉันจะให้กระดาษกับเธอนะจ๊ะ แล้วก็เอาอันเนี้ยมาสร้างบ้านนะจ๊ะ อะไรแล้วเธอก็รอจนกว่าเขาจะสร้างบ้านเสร็จ
ให้กระดาษกับเธอด้วย
ก็รอไม่นานหรอกนะ จะใช้เวลานิดนึงในการสร้างบ้าน รู้สึกว่าจะเป็นบ้านสำหรับร้านขายของ แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างหมู่บ้าน ถ้ามีอะไรต้องการคุยกับฉันอีกก็อย่าลืมโยนดอกไม้นะจ๊ะหวังว่าเธอจะ happy โอ้
happy happy มีความสุขอะไรอะ
คุณครู อุ้ย โอ้ มาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะคุณครูมาดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราก็ขุดอยู่
โอ้ ครูอยู่นี่ข้างหลังคุณนะดิ
ไหนวะ ไหนโอเคโอเค คุณชวนนางฟ้ามาห้องน้ำเลยเหรอ
นี่คุณครูลอง ถือนี่ดู
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เห็นแล้วฮะ
อ่ะอย่างนี้นะ เห็นละสุดยอดไปเลย
เห็นแล้วมันสามารถเอามาวางบ้านได้อ่ะ
เออดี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 
อารมณ์เหมือนเป็นเกม Stardew เลย เอาตรงไหนดีวะ
แล้วแต่คุณเลยคุณอยากวางไหนก็คุณก็วาง
เอาวางไว้ตรงประมาณ นี้ก็ได้มั้ย
ฮึบ
อู้
โอ้
ชิป
ต้องมานั่ง delete ไอ้พวกอันนี้ออกก่อน
โอเค อู้ อู้อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อุ้ยคุณครู ดูดิ
ว่า
เป็น NPC ออกมา แล้วเขาก็ อุ้ย โอ๊ย เราหิวน้ำ เราหิวน้ำ โอ๊ย โอ๊ย หิวน้ำ หิวน้ำ โอ๊ย หิวน้ำ จะตายแล้ว หิวน้ำ โอ๊ย
อ้าวหิวน้ำเหรอใจเย็นนะ
โอ๊ย โอ๊ย พี่ไปกินน้ำก่อน
โอ้โหมีคนมาทุบพื้นที่ให้ด้วยนะโคตรเจ๋ง
เห็นไหมเห็นไหม เขาสร้างบ้านอ่ะ เขาชื่ออะไรคุณครูเขาชื่ออะไร
สร้างบ้านให้ด้วย เขาชื่อ
ถามเขาดิ
ยูริฟ
ฮะ
เขาชื่อยูริฟ
ยูลีฟเหรอ
ยูริฟหรือยูริก็ไม่ได้ ยูริฟไปแหละ
โอ้ย น้ำบูดอ่ะนะดี น้ำเขียวๆ คืออะไรวะเนี่ย
น้ำเขียวๆทำไมฟังดูน่ากลัวจังวะ
น้ำเขียวๆโอ้โห
เดี๋ยวไอ้หนุ่มดูดิดูผลงานที่ฉันทำเนี่ยฉันสร้างมากับมือทุกอย่างฉันสามารถดัดแปลงมาได้ไม่เหมือนแกนะไอ้โง่ที่แกทำบ้านไม่เป็นนอกจากทำบ้านไม่เป็นแล้วยังทำบ้านเหมือนคุกอีกต่างหากโง่จริงๆไม่ฉลาดเลยแกเห็นบ้านหลังข้างๆไหมแกทำเหมือนคุกแบบนั้นแหละฝีมืออย่างฉันนี่คือคนจริงทำจริงทำจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหมีไม้ด้วยเห็นไหมแกดูไว้ ทำให้ได้เหมือนคุณผู้หญิงที่เขาอยู่ข้างๆฉันเห็นไหมเนี่ยคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะ
Gibpuri ค่ะ
โอ้เนี่ยคุณผู้หญิง Gibpuri เนี่ยเห็นไหมต้องทำให้ได้เหมือนเขาเข้าใจไหมแกมันโง่เหลือเกินดักดานเต่าตุนโง่งานงุนเงียนมาก
เงี้ยโอ้โหครูเงี้ย ทะลึ่งจริงๆเลยงูเราพยายามไปยืนขวางเขานะแต่เขาก็ยังทำงานได้เรื่อยๆเลยอะ
เอาละดูฉัน ฉันทำงานต่อไปฉันทำงานอย่างหนักแน่นและแข็งขัน
สู้ๆค่ะ
แกมาดูโครงสร้างภายในบ้านฉันได้นี่คือการบิ้วของฉันแบบเบาๆนะเนี่ย
สู้ๆค่ะโอ้คุณยูริฟทำไมเสียงคุณดุดันนะเนี่ยคุณต้องกินฮอนคูเนี่ย
ใช่ฉันดุดันอยู่แล้วเพราะฉันตั้งใจทำงานดูกล้ามฉันเป็นมัดนี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่เนี่ย
ไปกินน้ำดีกว่าไม่ไหวแล้วหิวน้ำ
ไปหาน้ำมากินดิคุณจะมาดูอะไรลุงผมจะต้องไปหาไผ่ได้เนี่ย
เออ ใช่เลย
จะให้ไปเลยไหมเนี่ย
เออ
จะให้ไปหาไผ่เลยไหมคุณ
เออ หาไผ่เลยหาไผ่มา เออไปด้วยกันไหมคุณครู
ไป
ไปด้วยกันดีกว่าเออ
เดินไปดิ
วันนี้เราขอพักงานก่อนนะคะแล้วเราก็ไป
จะตาย คุณจะตายแล้วนะคุณน่ะจะตายแล้วเฮ้ยคนอื่นจะตายคุณน่ะจะตาย
อิ่ม
เฮ้ยอิ่มกับผีคุณเดสิ
ก็อิ่มแล้วเนี่ยมา
ไป เดินไปทางนี้เฮ้ยอันนี้ผลอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยได้ผลเฉย
ไผ่ อู้ เด็ดปุ๊บ
ผลเบอร์รี่ เจ็ดเจล
เคลอะไรเรามา
อ่ะก็ผลเบอร์รี่ไง
อุ้ยไง บอดี้เอาไปปลูกดีกว่าคุณครู โอ
ก็เราบอกอยู่เมื่อกี้ว่าผลเบ้อร์รี่
เอาไปปลูกเอาไปปลูกขุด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 ไปปลูกอู้
คุณไปปลูกเหรอ
ขุดไปปลูกขุดไปปลูก มีไหมมีไหม นี่ไงฝั่งตรงข้าม
มี ไหน
ต้องว่ายน้ำไปเอา
เฮ้ย ข้ามไปเอาเดี๋ยวผมว่ายไปเอาเองผมว่ามันมีปลาอยู่คุณไม่ต้องไป
มีปลาเหรอ
คุณไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเองคุณเอาน้ำหมึกได้ปะ
มีฉลามไหม เอา เฮ้ยมีปลาจริงด้วยคุณครู
ก็บอกแล้วว่ามันมีจริงๆ
ดูดิ โอ้ยปลากำลังกิน
ไอ้บ้านั่นมันไม่ใช่ปลาแล้ว
ปลาหมึก
นั่นมันไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวลูกน้องบอสนั่นนะเฮ้ยไอ้บ้าลองดูดิมาดิตีปากแตกอะ
ปลากำลังกินปลาหมึก ทำไมมันมีอ่ะ โอ
มาดิก็มาดิครับ
้
ก็มาดิครับ
คุณครูระวังตายในน้ำแล้วของตกจมลงไปนะ
เอาค้าง อ้า ค้าง อ้า ตัดที่สปอนดิ้ง
โอ้ยครูไม่ครู ครูตู้แตกไม่
ชีวิต นัดที่สปอนดิ้ง
โอ้ยเทพธิดาโผล่มาจากน้ำ
เอา
เทพธิดานึกว่าคุณครูอัญเชิญแล้วโผล่มาอุ้ยตายแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะอ้าวแล้วคนอัญเชิญฉันหายไปไหนเนี่ย อันตรายอันตรายเหลือเกิน อันตรายเหลือเกิน
ของเราล่วงอยู่ข้างล่างเลยนะ ไม่นะของของข้าล่วงอยู่ข้างล่างได้ยังไง
อ๋อ
อะไรปะเป็นอะไรปะ
เราจมน้ำเราโดนยิงจากในน้ำโอ้ย ยิงอะไรอีกแล้วมันจะยิงอะไรอีกแล้วโอ้ยโอ้โห
คุณโดนยิงจากในน้ำ
ใช่ใช่ใช่
บ้า อย่าพึ่งของแตกตอนนี้นะอย่าขอขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปก่อนอ้าว
บอกแล้วระวังตายในน้ำของเต็มตู้ด้วยใช่ไหมนั่นนะคุณครูแล้วนางฟ้าด้วยเชิญมาแล้วงงแล้วนางฟ้าก็หายแวบไปแล้วอ่ะ
กูจะไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยฝืนพลลิขิตพิชิตความตายโอ้
เอาของมาให้ได้คุณครูสู้ๆ
ผมจะเอาไผ่เลยแหละแล้วผมก็จะกลับบ้าน มันจะไม่ยอมตายหรอกกูจะเอาไผ่ตบแน่มึง
โอ้โหแล้วของในน้ำมันมีอะไรบ้างนะคุณครูคะทำหายไปอ่ะ
มีเมล็ดเบอร์รี่ครับแล้วก็มีดาบมีอะไรพวกนี้แต่ไม่มีเพชรไม่มีหินไม่มีไม่มีแร่ ไม่มีของแร่เลยทั้งอันเดียว
โอเค ไม่มีของแรกคงไม่เป็นไรมั้ง
คุณจะกลับบ้านไปนอนก็ไปนอนก่อนไป
อุ้ยตายตาย โอ้สวัสดีโอ้โหเป็นโรคตาเหล่ตาเขหรือคะ คุณค่ะ คุณค่ะ
โอ้ ยไอ้หงามไส้
โอ้ my god ครูนอนดิ
นอนอะไรผมยังไม่ถึงเลยแป๊บนึง
ว้าย โอ้ นี่คือเหตุผลที่คุณครูไม่นอน
เหตุผลที่ผมไม่นอนเพราะว่าซอมบี้มันอยู่ข้างล่างไง creeper ไปก็มาระเบิดโอ้โห creeper โคตรใจดีโอ้ย
เรียบร้อยละ
โอ้ย
โอ้สร้างบ้านเสร็จแล้ว
มาดูกันโอ
สวัสดีค่ะโอ้สร้างบ้านเสร็จแล้วอ่ะ
้ สวัสดีครับบ้านโอ้โหบ้านโอ้โหเขียนไว้ได้นะยูริเซฟ
พี่ยูลีฟ เขาบอกว่าเปิด9 โมงเช้าปิด
สวัสดี
5 โมงเย็นอุ๊ย
สนใจจะเข้าไปดูในร้านค้าใช่ไหม
ฉันมีน้องสาวด้วยนะเนี่ยนี่น้องสาวฉันเองชื่อเจนปะ
โอ้โห เจนเจดอะไรก็ได้หมดอะ
เจด เจดหรือเจนหรือเจด
เจ
เจด ชื่อเจด
ดแล้วกัน
<laughs> ทำไมชื่อแปลกๆวะ
ชื่อผู้หญิง
ต้องไม่น่าใช่แน่เลย
คุณกิฟต์ดูดิของในร้านค้าคุณกิฟต์
สวัสดีจ้าฉันชื่อเจดจ้า โอ้อยากจะดู
จะเอาใช่ไหม
อยู่ดูของในร้านค้ากันเหรอ ขอดูของหน่อยค่ะ โอ
ดีแล้วของในร้านค้าที่ฉันมีอยากได้อะไรก็เอาไปแต่
้
creeper อยู่ข้างหลังเธอกำลังจะระเบิดตัวเธออยู่
มา16อันแรกที่ขายของครูยินดีที่รู้จักจ้าฉันชื่อเจดนะ เจดปะวะ
ชื่อเหมือนผู้หญิง
ผู้หญิงอะ
คุณกิฟต์
อะไรเหรอ
creeper จะระเบิดบ้านคุณ
ถอยไปไกลๆถอยไปไกลๆเขาบอกเขาจะเอาไม้อ่ะแล้วจะให้ที่สำหรับเอาไว้ขายของเขาอ่ะ
เอาไม้อะไร
ไม้อะไม่รู้อุ้ยคุณครู คุณครู
อะไร
มานี่มานี่ ครูเขามานี่ เข้าไปขโมยของไปเขาเร็ว วิเข้าบ้านเขามีของขายให้ขโมยไหม
ไหนได้เข้าบ้านขโมยของขายอ่ะ
โอเคโอเค โอ้
โอ้ไม้ เป็นเค
ขโมยดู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  โอ้ไม้อุ้ย เจ้าของไม่เห็นใช่ไหม
โดของเขาอีกนะคนดีจริงๆ
ไม่งั้นดูมาอย่างนี้แค่นี้แหละโอเคได้ไม่เป็นไรละไปแล้วไปแล้ว ขโมยบ้านละ
ทุเรศมาก เฮ้ย พวกนายไปทำอะไรในนั้นนะฮะ
นั่นสิพวกเธอเข้าทำอะไรในบ้านฉันน่ะ
เออเข้าไปทำอะไรตกลงแกเข้าไปขโมยของใช่ไหม
อ๋อเขา พอดี คุณครูเขาคุณป้าเป้าคุณครูเขาปวดท้อง ก็เลยขอเข้าไปห้องน้ำใช่ไหมครูใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ อ๋อใช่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 ถูกแล้วถูกแล้ว
เออครูปวดท้อง
อย่าให้รู้แล้วอย่าให้รู้ว่าขโมยของนะตีมือขาดเลยนะอย่าให้รู้
นั่นสิรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่าเหมือนโกหกเลยอะ
ไม่ได้โกหกนะเราปวดท้องจริงๆเกมบุรีปวดท้องเนี่ยดูดิดูดิท้องอืดเลยเนี่ย
เอ้ยคุณครูปวดท้องไหม
อ่ะตกลงเราปวดท้องหรือคุณปวดท้องแต่ creeper ไม่ปวดท้องกับคุณแล้วแหละเรา ตูมเรียบร้อย
คือไม่รู้เลยอะ เกิดอะไรขึ้นอะพวกเธอ ไม่มีอะไรจ้ะไม่ต้องห่วงดิฉันรับผิดชอบเอง
ไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกนี้มันทำ creeper ระเบิด
อ๋อนะคะคุณพี่ขา
ไอ้ มันต้องขโมยของในบ้านเราได้เลยกลับเข้าบ้านไปตรวจสอบดูดิ
เข้าไปสิคะพี่อย่าไปใช้น้อง
เฮ้ยเธอนั่นแหละเธอเป็นผู้หญิงเธอต้องเข้าไปก่อนเข้าใจไหมบอกได้
อุ้ยทำไมพี่ชายเป็นคนแบบนี้คะงั้นครูอดดูดิ
ฉันเป็นคนอารมณ์ขึงขังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ดูน้องน้องงอนพี่ไว้ดูดูดูฮะต่อยตูดพี่ไหมโอ้โหดูดู
โอ้ต่อยตูด โคตรโหดเลย
รุนแรงมากตรงนี้เราก็เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ ขอเขาเอามาปลูกไผ่เลยแล้วอุ้ย
แต่ว่าพอทำบ้านเสร็จแล้วดูก็ดูโอเคนะบ้านเขาอาจจะดูแปลกๆหน่อย
ทำไมเรา ค่าสถานะเลยน่ะ
ติดค่าสถานะอะไรอีกซอมบี้ไปอีกเนี่ย
เฟ ฟาติ
อ้อย
แกนฟาติแกนคืออะไรอะ
อ้อย อะ
ฟาติแกนคืออะไรคนไม่ดีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยศเหรอ
ไม่รู้อะตัวเหลืองๆเนี่ย โอ้โอ้
เป็นเฉพาะตอนที่ขโมยของบ้านคนอื่นเนี่ยนะ
จริงเหรอ
อืม
เราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าแล้วติดค่าฐานะหรือโดนใครเห็นนะ
โดนไป4 นาทีอ่ะกว่าคุณกิ๊ฟจะหายอ่ะ
โอ้ my god
โอ้ยเกือบตาย
ช่างเถอะอะ มาปลูกต้นไผ่ไว้ตรงนี้แหละ
เกือบตาย โหแหละ
นี่นแหละจะได้โตขึ้นเยอะๆต้องใช้กระดาษจำนวนมาก
เป็นไงคอหักตายสนุกไหมคุณ
หนุกมาก
สบายใจเลยครับ
เฮ้ย
อะไร
ซอมบี้เข้ามาในโรงแรมได้ไงอะ
ซอมบี้เดินเกลื่อนเลยดิ
เอ้ย
โคตรน่ากลัว
ไม่มีอาวุธ
ทำไมอะ
มีซอมบี้อยู่ในโรงแรมอ่ะ อุ้ยประตูไม่ได้ปิดเลยมันก็เลยมาด้วยเสียง creeper ด้วยในโรงแรมอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ทำไมมันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในโรงแรมอ่ะ
สัตว์ประหลาดตัวน้อยตัวยิบตัวย่อยอีกแล้วเหรอ เอ้าอะไรอีกวะ
อู้นั่นไงคะน้องๆอู้
ซอมบี้ตีผมตาย
อู้
ผมรีเลี้ยวออกเลยครับ
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็นชัดเจนมากโคเขียวๆไอ้โคตรน่ากลัว
โอ้ย มันเข้าไปได้ยังไงเพราะเราไม่ได้ปิดประตูกันแน่เลยครู
เป็นกันแหละ
ไม้11 อัน รู้สึกไอ้ที่ขายของต้องใช้ไม้เยอะกว่านี้นะ เฮ้ยเราเข้าไปเอาของออกมาจากโรงแรมดีไหม กูของมาจากโรงแรมดีคุณครูมา
ได้
โอ้ย มากัดมือ
กำ
มา
รอเหล็กเผาเสร็จก่อน
ข้างบนมี creeper ไหม
creeper อยู่ใช่ไหม เออ คุณตายอ่ะ
ตายสิ บ้านเป็นรูด้วยอ่ะโรงแรมเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเกบุรี
แล้วเราจะรับผิดชอบยังไงโรงแรมเขาพังอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาก็มาบ่นคุณเองเลยนะ
อ๋อไอ้คนพวกนี้มันทำบ้านเป็นรูดีไม่ค่อยรูใหญ่มากนะเนี่ย
เวลาจะขึ้นไปนอนก็นอนลำบาก
บันไดขึ้นชั้นบนก็ไม่มี
เออโคตรลำบาก
พัง ไปรีบไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเรียกค่าเสียหาย
ลุงคนบอกว่าลุงคงคิดในใจแบบว่าแม่งเอ้ยทำโรงแรมตูแบบช้ำใจไม่พอมันไม่ยอมสร้างบันไดขึ้นต่อไปข้างบนด้วยเอาคุณเอาเหล็กไปแล้วเหรอ
ยัง
เนียนเลย ยังอะไรมี9 อันเหลืออยู่3 อันเนี่ยเนียนเลยนะ
ครูนอนเรานอนแล้วนะ
เอ
เฮ้ย
อ บายแล้ว
อรุณเบิกฟ้า
นกกาโบยบิน
เอามา คุยโอ้โหซอมบี้คุณครูมา เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ย ค้างอยู่แล้วเก็บไม่ได้นะ
แกทำอะไร
โอ้ยตกใจอยู่ตะโกนอัดหูทำเพื่อ เนี่ยคุณครูไม่เห็นเหรออะไรลอยอยู่ที่พื้นอ่ะ เห็นปะ เอ้าครูเข้าได้อ๋อของเราเต็มโหโธ
เออ
เอาละเตรียมพร้อมไปตัดไม้เพื่อจะเอามาซื้อของจากยูรีฟ
ยูรีบ
เฮ้ยไม่ได้จะนอนลืมโทษที่เนี่ยสามารถนอนกลางวันได้ด้วยนะคุณครู
จริงดิ
ยูรีฟนายยังขายของอยู่ใช่ไหม ว่าแต่เจดเขาขายอะไรอ่ะ Nice to meet you too ฮะ flower a flower
อะไรเขาต้องการดอกไม้อะ
looking for a flower right now เอาดอกไม้มาให้ฉันหน่อยสิเจฉันเอาดอกไม้มาให้อ่ะโอ้ดอกไม้เหรอจ้าไหนดูซิ อันนี้ได้ไหมอ่ะเธออย่าเดินหนีฉันดิ เฮ้ยดูสินะฉันชอบมันนะดอกไม้สวยจังเลยขอบฉันเหรอจ๊ะ
อ๋อมีเมล็ดขาย ป่ะ
That love come from farm ไม่รู้คุยกับพี่ชายก่อนซื้อของ ช็อป
เออต้องการอะไรจากร้านฉัน
ฉันหนูขอซื้ออันนี้ค่ะ
อะไร
เนี่ยที่ขายของ
โอเคมีเงินพอเหรอ
เพราะมีค่ะมี
ดีมาก very good
หนู วางไว้ตรงนี้นะคะ
ได้
นี่วางตรงนี้เอาไว้ขายของ
เออโอเค
โอ๊ยอุ้ยไก่
ไก่ซอมบี้คุณถอย
โอ้ยไก่ตาเหลือกโอ๊ย
อ่ะคุณคิดป่ะ
อะไรอ่ะโอ้ยมันตัวคุณเหลืองๆอีกแล้วอ่ะ
ผมติดค่าสถานะคนโง่
เราขายของก่อนดีกว่าครู
อ่ะคุณขายไปเดี๋ยวเราไอ้นี่ต่อตัดไม้ต่อ
ไม่รู้ขายอะไรได้บ้างอ่ะ มันฝรั่งขายได้ไหมนะ ลองขายดูก่อน
อุ้ย โดนอะไรตีวะ
เรามองไม่เห็นด้วยว่าตอนนี้ตังค์เรามีเท่าไหร่เพราะว่าโปรแกรมอัดเราบัง
เอากำ
หนึ่งอุ้ยได้โอ้ ขาย เราขายแล้วตอนนี้ตังค์เรามีศูนย์นะไม่รู้ว่า
ดี
ท้ายแล้ว นอนไปตื่นมาตังค์จะมีเท่าไหร่
ใช่ใช่
น้องเตรียมทำแปลงผักอะไรของเราด้วย
โอ้ยผมติดค่าสถานะตาบอด
กูตาบอดแล้วอ่ะโดนไก่จิกตาเปล่า
โอ้ไก่จิกเด็กตายบนเคยได้ยินแต่วาสิทธิ์ไก่จิกเด็กตายบนปากอกอันนี้ไก่จิกเด็กตาผู้ใหญ่จนตาบอดเลยนะ
กล่องเราจะแยกกล่องไว้ใส่อาหารสักกล่องหนึ่ง
เออ
คุณครูอยากได้กระจกสีอะไรไหม
อืถ้ามีสีม่วงก็จะดีมากครับแต่มันไม่มี
ไม่แน่เดี๋ยวเราดูให้เป็นกระจกบางนะบางเฉียบ
ได้เลยบางเฉียบไม่ซึมเปื้อนใช่ไหมเฉพาะตอนเวลากลางคืน
ได้มันมืดแล้วโว้
ใช่แล้ว
นอนก่อนนะ
นอนไปเลย
ดีนะมันนอนที่เราคนได้อ่ะ
ได้โคตรดี very good เราจะได้ตัดไม้อย่างสบายใจด้วย
เกมเกมเมอร์ตัดไม้เสร็จแล้วก็กลับบ้านกลับช่องนะเราให้อภัยแล้ว
เรากลับมาแล้วเกมพวกนี้นี่บ้านใครบ้านผมเหรอ
ใช่อ่ะ
นี่คุณดูคุณดู ขอที่ผมหามาได้นี่โคตร
ไหน
very good มาก
ไหนไหนไหน
เนี่ยตูดไก่เบอร์รี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยผมมีทรายได้มีทรายได้เอาแม่คุณเอาแต่ละอย่างคนละพันคนละพืช
<laughs> กระจกเราไม่มีกระจกเราทำบ้านให้คุณครูหมดแล้วไม่นะ
อ้าวเหรอ คุณเอาทรายไหมล่ะ
เอา
นี่ไงทราย
เผาให้หน่อยเจ้ากระจกอ่ะ
ได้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 
กระจกอยู่ไหนอ่ะกระจก อ้าวเจ้ากระจกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
กระจ กอ่ะกระจกมา กระจกอยู่ไหนอ่ะ
ขอทานหน่อย ร้องทำไมร้องทำไมโอ้ยโอ้ย เอาทานมา
นี่นี่นี่ไปเข้าไป
เออร้องทำไมโวยวายอะไร
มีไฟไหมนะ นี่มีอีก16ก้อนอยู่นี้
โอเคใส่เติมเข้าไป
เตรียมทำแปลงผักแล้วเนี่ย
ได้ต้องอย่างนั้นแหละแปลงผักที่เราทำนี่เราควรจะเลี้ยงให้ดีๆ
อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้โหเหลือครึ่งแล้ว
โหดจังฟะ
กระจกเรายังไม่เต็มที่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะเกมนี้โอ้โหคุณโดนยิงไหนเดี๋ยวดิโอ้โหเต็มข้อแขนเลยโอ้โหเลือดเหลือ 2% เลย โอ้โห
อะไรอ้าวเฮ้ย ชันธิดาโผล่มาไหมอ่ะ
อะไรอะ เทวดาโผล่มาลงทุ่งข้าวสาลีบุ้มกับเขาคัน
สวัสดีค่ะ โอ้ ที่รัก ทำได้นี่บ้านของยูรีฟเขาโตแล้วเนี่ยเธอเก็บเงินให้ได้ 1,000 นะจ๊ะแล้วมาหาฉันนะก็หวังว่าเธอจะทำได้ล่ะสู้ๆตอนนี้ภารกิจของเธอคือเก็บตังค์ให้ได้ 1,000 ว่าแต่ตังค์เรา ซื้อเท่าไหร่เรามองไม่เห็นน่ะ
ใช่เรามองไม่เห็นเลยเห็นไม่ชัดเจนเลยว่ามันอยู่ราคาเท่าไหร่
<laughs> มองไม่เห็นเพราะว่าโปรแกรมอ่านมันบังอยู่อะเอาย้ายตำแหน่งยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราหาวิธีย้ายตำแหน่งก่อนสติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อนออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบอย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
家を食べよう。痛い痛い。恋なんてね、苦しいだけ。それは違う。月に誓う。信じるもの。プラスくられるはず。あなただけの女神に。